สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดียามใกล้ๆ เที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ 11 โมงปลายๆ นะครับ เวลานี้นะครับ เอางัวเข้าคอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดเอางัวตากแดดนะครับ งัวบางสายพันธุ์นะครับ มันก็จะทนแดดเด้อพี่น้องเด้อ สู้แดด บางสายพันธุ์ก็บ่สู้แดด ยกตัวอย่างเหมือนงัวผมเห็นบ่ครับ งัวน้อยของผมมันเซาหามหามหาม นี่คืออาการที่มันร้อนแดดเด้อพี่น้องเด้อ มันเมื่อยนะครับ มันอยากอยู่ในร่ม นี่ครับ ผมจะพามาเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ มันเซาหามหามหาม เห็นบ่พี่น้อง นี่คืออาการงัวมันตากแดด มันร้อน มันเมื่อย มันจะเป็นแบบนี้นะครับเด้อ นี่เห็นบ่ครับ นี่ น้ำตามันจะไหล มันร้อนนะครับ นี่ครับ แมงวัน นี่คืองัวตากแดด มันเมื่อยนะครับ ผมเพิ่งไล่เข้าคอกเมื่อกี้นี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่พอ 5 นาทีนะครับ ผมลิโตนมันก็เลยเอามันมาผูกไว้อยู่ในร่มนะครับ มันตากแดดร้อนน้ำตามันออกนะครับ คือคนนะครับ คนตากแดดมีน้ำหูน้ำตาออกเด้อพี่น้องเด้อ ร้อนแฮงนะครับ เปรียบเทียบกับงัวคือกันล่ะครับ พุ้นนะครับ จับเบิ่งโตงัวพี่น้อง แดดร้อนนะครับ เข้าคอกเรียบร้อย ส่วนแม่งัวนะครับ ผมก็เอาฟางให้กิน แม่งัวกินฟาง กินหมากสำสานะครับ ตัวนี้บ่กินนะพี่น้องเด้อ หมากสำสาหรือต้นก้ามปู ส่วนตัวนี้กิน ซาเล่กินนะครับ ตัวนี้ชอบกินฟางนะครับ ฟางอัดก้อน ส่วนงัวน้อยนะครับ กินนมแม่อย่างเดียว กับกินหญ้าสีเขียว กับกำลังฝึกกินฟางอยู่เด้อพี่น้อง นี่นะครับ จักหน่อยมันก็นอนพักผ่อนนะครับ มันเข้ามาอยู่ในคอกเพราะว่ามันเย็น แต่ว่าเข้าไปอยู่กลางทุ่งนาแดดร้อนจัดนะครับ งัวซาโรเล่นะครับ มันไม่ค่อยสู้แดดเด้อพี่น้องเด้อ คืองัวทั่วๆ ไป นี่ของผมเป็นงัวซาโรเล่นะครับ มันเลยบ่ค่อยสู้แดดนะครับ นี่ฟันมัน ฟันมันป่งนี่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งฟันงัว นี่เห็นบ่ครับ นี่ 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 นี่ครับ งัวใกล้จะถึง 1 เดือนมีฟันกัดหญ้าแล้วครับ ฟันมันสีขาว ดูฟันนี่ ดูฟัน เบิ่งฟัน หนึ่ง จับมันประจำนะครับ ยิ่งจับมันก็ยิ่งคุ้นเคยเด้อพี่น้องเด้อ งัวน้อยนะครับ มันจั่งบ่แคะ เวลามันใหญ่มานะครับ มันก็จะคุ้นเคย เพราะว่าเราเคยจับมันแต่เล็กแต่น้อย ผู้ใดเลี้ยงงัวนะครับ อยากให้มันคุ้นเคย บ่อยากให้มันซน จับมันดุๆ นะครับ ไปนอน งัวน้อยผู้ใดบ่ทันเอาเข้าคอกนะครับ เอาอยู่ในร่ม เอาไว้ในฮ่มเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มันจะได้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ